EP 2มาแล้วครับ พักผ่อนที่เชียงดาว
อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกันเยอะๆนะครับ
จำ แยกประจำเลยที่นี่นะที่นี่นะ ขึ้นเครื่องบินไปเจียงดาวดีก้า หืม ที่แยกใบพัด
แอร์ไดมอนด์
เอไดมอนด์โอ้มันแปลงอย่างกันล่ะ
เนี่ยอูเบอร์นะ
เออมีใครมาตัดหญ้าสัก คนน่ะนะ รับจ้างตัดหญ้าก่อน เอาเหงื่อสักหน่อยบ่ อ๋อก็มีคนมาแอวอยู่เนาะ ฮะมีคนมาแอวอยู่นะนี่คือมีคนมาขึ้นเครื่องบินอยู่นะประเดี๋ยว เครื่องบินนี่จอดตลอดมาขึ้นตักเตือนอะ โอเค เดินทางกันต่อ แยกใบพัดเมือง ไปยังแม่ฮ่องสอนดีก้า
เพิ่นจะให้เข้าลูกเจียงใหม่มา
มาฉีดไฟเซอร์แล้วเหรอ
<laughs>
แปะเสาไฟฟ้านะ
โอเค
สองข้างทางเขียว นี่เราผ่านป่าในเมืองมาแล้วนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย เป็นที่พักผ่อนสำหรับการเดินทางไกลมาตะกี้ สองข้างทางนี่เชียงดาว17 โลเนี่ย เขียวครับงาม ขับรถระมัดระวังหน่อยครับช่วงนี้ฝนตก สี่เลนแต่ว่าถนนอันตรายครับต้อง ระมัดระวังหน่อย ดอยมันน้อยเดียวนะ ของมันกรีดขึ้นดอยมันชัน บรรยากาศดีนะมาเชียงดาวนะ สุดยอดอ่ะ เนี่ยอยู่แถวขวามือนี่นี่
หันก้นไปเจโลละไปละ
หันก้นมาจะโดน
ตาสิ่ง
ตาอยากกินข้าวก้า ต้นเนาะปาจิโร่อะโอ้เหมาะเหมาะ ดอยนี่เนาะ บ้านนะ สวนห้วยส้ม กระต่าย <coughs> กระต่ายบนมายืนกกอยู่บนนั่นน่ะ
เอา
ครับเดือนี่วัดไหนก็ คุ้มหลวง
ขวามือนะคะ
ขวามือคือคุ้มหลวงครับคุ้มหลวงทางไปเจียงดาว
ใจเย็นใจเย็นดิ
ทางผ่านไปเจียงดาวนะนี่ขวามือเนี่ยครับ <coughs> ไปไปมามาเจียงดาวบ่เคยแวะสักเตือ สาธุสาธุครับ คุ้มหลวงพระนเรศวร น่าจะเป็นจ้างทับอะ นี่ในวัด วัดพระอาจารย์นเรศวร เนี่ยคือตังลงขวามือเนี่ย นี่ เดี๋ยวขอป้ายก่อน ป้ายวัดโอ้นะนี่ ศาลาน้อยๆ โอ้มีหมานะหมามารอไข่นะรอเจ้ามัน ใช่ ไม่ครับ
หน้าพุ่นอ่ะ
หน้ามันก็จับ เนี่ยทางขึ้นเนี่ย วัดราชครูนี่นะทางขึ้นเนี่ย เนี่ยฮะบนเนี่ย นี่วัดราชครูเนี่ยบน แต่เราขึ้นมาได้ขึ้นมาสักเตือนะ วัดพระอาจารย์นเรศวร วัดราชครู โอ้โหต้นไม้ใหญ่เด็ดไว้มาก มอ
โอ้ยงามขนาด
โอ้เขียวเขียวขนาดเลย ใกล้ถึงป้อมแล้ว ด่านตรวจ ก่อนเข้าเชียงดาว
โอ้ยอีกไก่อยู่
ด่านตรวจรถ หกล้อพ่วง บนอะไรนู่นน่ะ <laughs> โอ้แม่น้ำ ขวามือนี่เป็นแม่น้ำน้ำแม่นะน้ำป่า โอ้ สวยสวยสวย เขียวเลย เขียวเขียวเลย